ใจสู้โควิดไปด้วยกันค่ะ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ กลุ่มบริษัทสยามพิวรรธน์ค่ะเจ้าของและผู้บริหารศูนย์การค้าสยามพารากอนสยามเซ็นเตอร์ สยามดิสคัฟเวอรี่หนึ่งในพันธมิตรเจ้าของไอคอนสยาม รวมไปถึงสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตกรุงเทพนะคะ พร้อมกับมูลนิธิรามาธิบดี และมูลนิธิโรงพยาบาลตากสินค่ะ ร่วมขอบคุณผู้บริจาคในโครงการสยามรวมใจสู้โควิดไปด้วยกัน พร้อมกับเปิดเผยยอดเงินบริจาคหลังจากที่เปิดโครงการไปเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้นะคะมียอดผู้บริจาคเงินช่วยเหลือรวมแล้ว เป็นจำนวน 4,896,985 ล้านบาท โดยเป็นการบริจาคเงินช่วยเหลือให้กับมูลนิธิรามาธิบดีนะคะจำนวนก็คือ 2,907,310 บาทค่ะ แล้วก็ให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลตากสินเป็นจำนวน 1,989,675 บาทค่ะ ซึ่งการสมทบทุนบริจาคในโครงการสยามรวมใจสู้โควิดไปด้วยกันในครั้งนี้นะคะ จัดทำขึ้นเพื่อนำไปซื้อเครื่องช่วยหายใจ แล้วก็อุปกรณ์ที่จำเป็นทางการแพทย์ในการรักษาผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็จะมอบให้กับมูลนิธิรามาธิบดี และมูลนิธิโรงพยาบาลตากสินนั่นเอง ทั้งนี้นะคะทางโครงการก็ยังเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธามาร่วมการบริจาคจนถึงวันที่ 31 พฤษภาคม เพราะว่าความช่วยเหลือของทุกคนจะทำให้เราสามารถผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน ตามช่องทางนี้เลยค่ะคุณผู้ชมที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนะคะสำหรับสมาชิกวิสคาร์ดนะคะสามารถจะแลกคะแนนเป็นเงินบริจาคผ่านแอปพลิเคชันวันสยาม รวมไปถึงบัญชีมูลนิธิรามาธิบดีธนาคารกรุงเทพค่ะ เลขบัญชีก็คือ 090 350 0155 นั่นเอง อีกหนึ่งเลขบัญชีนะคะ บัญชีมูลนิธิโรงพยาบาลตากสิน ธนาคารทหารไทย เลขบัญชี 0332010719 ค่ะ
ครับนี่นะครับก็ร่วมบริจาคกันได้โครงการสยามรวมใจสู้โควิดไปด้วย